ชัดกว่าก็เพราะว่าผมถือโทรศัพท์สองเครื่องนะ อีกเครื่องนึงถือไว้อัดใกล้ปากอีกเครื่องนึงก็เป็นการจับถือไว้แบบใกล้ๆไมค์หน่อยครับตอนนี้เป็นช็อตที่ trade นะส่วนเพื่อนผมโดนเขาเดินโดนดันเข้า จำช็อตเลนบนได้ใช่ไหมก้า นั่นแหละ ช็อตที่ถูกผลักออกไป ก้าเขาจะไม่เห็นเอ่อจอผมตอนอัดอยู่นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นการอัดเสียงพากย์เข้าไปอีกรอบนะครับก็ส่วนตัวมันจะเลียวกว่าเพราะคนเล่นเขาจะจับได้ว่าเหตุการณ์นั้นๆเกิดอะไรขึ้นนะครับประมาณนี้ก็แล้วกัน แล้วถามว่าตานี้เกิดไหมก็เกิดอยู่แต่ mage เราอาจจะ damage ต้นเกมอาจจะ drop ไปออกตัดเลือดแทนถามว่าข้อดีก็มีครับแต่ข้อเสียคือปิด damage ไหม ทำไม เธอทำอย่างนั้นทำไมครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
หมันมึงหมันหน้ามันเหรอไอโรลีอ่องนะกล้าตอบทีดิ นิดนึงด้วย ตอนนี้เพื่อนผมเกือบรอดนะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขารอดจะคุ้มมากนะ ใช่ถ้าถ้ารอดก็คุ้มกล้าเพราะว่ามันเป็นช็อตที่ทุกคนมาเติมหมดเลย เติมห้า carry ยังลงอ่ะ ไอช็อตที่อยู่ตรงขวามือที่บีแจนมันขับรถมาชนน่ะจำได้ปะ อืม มันชนไม่โดนเหรอแสดงว่าชนโดนโดนเอกดิ เออหมายถึงฝั่งมันดิฝั่งมันเติมห้าฝั่งเราเติมสี่
ไม่ยอม
รักเราอยู่แล้วลาวิวรักเราตลอด คือเขายิงโดนบ่อยนะครับเออ อืม เห็นปะเขายิง double trouble โดนตลอดนะครับแต่เพื่อนเขาไม่ค่อยเลือดจะเยอะสักเท่าไหร่ให้เขา
กำลังถูกส่งออก
เออเลือดผมน้อย เขาจะมายิงโดนช็อตที่แบบว่าช็อตที่ทุกคนจะรีแล้วหรือแบบว่าช็อตที่เขาจะอยู่กันไม่ครบแต่ถามว่าเขายิงแม่นไหมยิงแม่นนะครับพลาดน้อยนะ อืมเราอยู่อย่างนี้สังคมต้องการนะครับ เราวิวสังคมต้องการ คือเราวิวอะไรวะเพื่อน คือตอนเล่นในคลิปมีบ้างไหมคุณเนี่ยคุณคุณได้แบบว่าไอ้นี่โดนบ้างไหมครับคุณตอบดีสิคุณกล้า นะ ยิงโดนเนี่ยกระสุนแสงเนี่ย ไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เนี่ยเอาตอนเนี้ยเสียงเอาตอน อือหือ มึงเน้นจ่าย skill สินะ เน้นยิงไม่โดนเน้นใช้ออกไปจากแม็ก แต่มันมีแม็กเดียวนะ ช็อตนี้เป็นการคักไฟนะครับถึงแม้เพื่อนร่วมทีมจะมาเติม แต่มันอาจจะไม่ได้นะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นต้นไม้อ่ะ อืมเขาจะมาเก็บ stack จาก creep เล็กเพื่อนเราด้วยเก็บ stack จากตัวเราแล้วก็เพื่อนเราด้วยนะทั้ง creep ทั้งคนนะโดนหมดอ่ะกล้าคือโดน โดนเหลาหน้า นะ ก็ roam ตอนนี้เล่นค่อนข้างดีนะครับแต่ตาที่สองอะผมรู้สึกว่าสนุกสุดนะ